สวัสดีค่ะ ชุดไปเที่ยว ชุดนอกบ้าน ชุดออกกำลังกาย ชุดเดียวกัน ขี้เกียจเปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็มายืนออกกำลังกาย ปั่นไขมันหลังจากที่เรากินมาเมื่อตอนกลางวันนะคะ ทุกวันตัวเองก็จะออกกำลังกายอย่างเงี้ย วันตอนเช้ามาออกกำลังกาย จะยืนปั่นตรงนี้ประมาณ สิบห้า ยี่สิบนาที ยี่สิบห้านาทีแล้วแต่ แล้วก็ไปดึงเครื่องนั้นอีกประมาณสองร้อยกว่าครั้งนะคะ เผาผลาญไขมันไป เสร็จแล้วก็มาต่อด้วยโยคะอีกประมาณครึ่งชั่วโมง รวมๆเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีค่ะ รักตัวเองดูแลตัวเอง พอเรามีความสุขกับสุขภาพที่ดี เราก็จะแบ่งปันความสุขให้กับคนรอบๆข้างนะคะ